คำว่า สมถพละ ชื่อว่าสมถพละ เพราะอรรถว่าอะไร ชื่อว่าสมถพละ เพราะอรรถว่า ไม่หวั่นไหวเพราะนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน ไม่หวั่นไหวเพราะวิตกวิจารด้วยทุติยฌาน ไม่หวั่นไหวเพราะปีติด้วยตติยฌาน ไม่หวั่นไหวเพราะสุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌาน ไม่หวั่นไหวเพราะรูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานัตตสัญญา ด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ไม่หวั่นไหวเพราะอากาสานัญจายตนะสัญญา ด้วยวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ไม่หวั่นไหวเพราะวิญญาณัญจายตนะสัญญา ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติ ไม่หวั่นไหวเพราะอากินจัญญายตนะสัญญา ด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ไม่หวั่นไหว ไม่กวัดแกว่ง ไม่คลอนแคลน เพราะอุทธัจจะ เพราะกิเลสอันสหรคตด้วยอุทธัจจะ และเพราะขันธ์นี้ชื่อว่าสมถพละ